สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับรายการอ๋อมแอ๋มทุบตึกกันแล้วนะครับผม โดยที่เดี๋ยวพี่เนี่ยนะครับ จะเอารถเนี่ย โอ้ นี่รถอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นรถเครนนะครับ เอาไปชนกับสตีฟนะ ดูซิว่าสตีฟจะเป็นยังไงบ้าง เล่นที่แขนก่อนเลยอาจจะเฮ้ยโอ้โห ทะลุผ่านมาได้เลยนะครับ โอ้โหแหลกแหลกจัดแหลกจัดน้องๆ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น รถโดนระเบิด โอเคครับน้องๆ ตอนนี้เราก็ได้ชนแขนสตีฟขาดไปหนึ่งข้างแล้วนะ เห็นไหม กลายเป็นซากอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราเอารถอะไรไปชนต่อดี นี่ไง รถตู้คันนี้ ต้องเทแน่ๆเลย ไปครับ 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 เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนตั้งหลักแป๊บ รอบนี้เอาที่หน้าเลยไหมน้องๆมาเลยสตีฟนายจะต้องถูกฉันชนอาจารย์เอ้ย โอ้โห หลุดไปนิดนึงน้องๆอ๋ออ๋อ อ๋อ ให้ตายเถอะอ๋อ ระเบิดแล้วเฉี่ยวหน้าไปนิดเดียวเอง เรียบร้อยนะครับน้องๆ เมื่อกี้ก็ไปอีกหนึ่งคันแล้วนะ เป็นรถตู้โดยที่แบบหน้าสตีฟก็ถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าแขนก็ยังอยู่ รอบนี้พี่ก็เลยว่าจะเอารถฮัมวี่ทหารเลยนะ นี่คันเบิ่มเลย จะต้องชนแรงแน่ๆ เรามาดูกัน ไปแล้วจ้า เข้าเต็มปาก โอ้โหเสยหน้าสตีฟ แต่ว่าชนไม่เข้า ชนไม่เข้า ไม่นะ ตกลงมา โอ้โห น้องๆ ดูนั่นดิครับ พี่ชนหน้าสตีฟซะแบบแหกไปเลยอะ <laughs> เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองคันที่ใหญ่กว่านี้นะครับ ลองเป็น อ๋อ คันนี้ไหม นี่คันนี้น่าจะเป็น R34 เลยนะเนี่ยโอ้น่าจะแรง น่าจะแรง ไปเลย คันนี้ดีกว่า สตีฟ นายเจอฉันชนแน่ รอบนี้เอาเป็นลำตัว ชนทะลุเลยน้องๆโอ้โห ลงมาแบบ perfect ชนระเบิด โอ้โห น้องๆ ดูดิครับ หน้าอกของสตีฟเนี่ย ตอนนี้เป็นรูโบเบ๋แล้วนะ โอ้โห รถ R34 นี่แรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อ๋อมดูก่อนนะ เอารถปูนไหม รถปูนน่าจะเท่นะ แบบว่าน่าจะชนแรงน่าดูเลย โอ้โหยังไม่ทันถึงไหนเลยจะคว่ำซะแล้ว ถอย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  ขอโทษครับรถใครก็ไม่รู้ล่ะ <laughs> ไปก่อนแล้วจ้า แขนข้างนั้น พี่ขอแล้วกันนะสตีฟโอ้โหโอ้โหแหลก แหลกจัด เอ้ยเอ้ยโอ้โหแขนล่วงน้องแขนล่วงล่วงมาพร้อมแขนเลย <laughs> ค้างสมังเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหสภาพ ไม่ไหวจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยโอ้โหยังกลับมาตั้งได้แต่สภาพรถไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้เราได้แขนสตีฟไปอีกข้างแล้วน้องๆดูสภาพสตีฟตอนนี้สิครับ <laughs> โอ้ขาก็โดนอะไรไม่รู้นะเหมือนจะโดนสะเก็ดตรงนี้แขนขวาแขนซ้ายเนี่ยพี่เล่นหมดแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะชนแบบแถวลำตัวหรือไม่ที่ขานะนี่รถคันนี้ดีกว่าคันเบิ่มเลย โอ้โหขับยังไงเนี่ย หล่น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  เฮ้ยน้องเลี้ยวยังไงอ่ะ เลี้ยวไม่ได้ รถเลี้ยวไม่ได้โอ้โหบัดซบ รถเลี้ยวไม่ได้ครับ โอ้รถกระจอกเวนเอ้ยนี่ดีกว่ารถคันนี้รถคันนี้มา โหมีแมคโครข้างหลังมีที่ตักดินข้างหน้านี่รถไถ ไปแล้วจ้า นี่มีไฟด้วยนะเนี่ยน้องๆดูดิโอบเว็บโอบเว็บโอ้โหโคตรเท่ ไปแล้วไปแล้ว รอบนี้เราจะเล่นกลางตัวเลยกลางตัวเลยโอ้โหขวางลำขวางลำแบบนี้ สตีฟโดน โอ้ย แม่ดูผลงานท่านหน่อยโอ้โห ไส้สตีฟทะลักออกมาแล้วมั้งน้องๆตอนเนี้ย <laughs> โหตอนนี้สตีฟก็พุนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอารถเครนไปดีกว่านี่รถเครนแดงนะมันจะต้อง พังยับแน่ๆเลยแต่เดี๋ยวพี่ขอตั้งหลักก่อนมันจะได้แรงๆนะ ตั้งหลักตั้งหลัก รถเครนรถเครนรถเครน เอา โอ้โห เรียบร้อยครับน้องๆอดใช้รถเครนเลย <laughs> รถเครนคว่ำโอ้โหน้อง ยังเศร้าเลย เอานี่เอารถทหารไปก็ได้ไหนรถบรรทุกทหาร ใหญ่เหมือนกัน คันนี้เลยชนไปเต็มๆเลย ไปแล้วจ้า สตีฟ นี่ไง โอ้โห ควงสว่านน้องๆควงสว่าน ออกข้างหูออกข้างหูสตีฟไปแล้วตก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  โอ้โหน้องๆดูดิครับเราชนซะหน้าสตีฟแหกไปอีกข้างหนึ่งแล้วนะแต่เราจะชนต่อแต่ว่าไอ้นี่มันเครื่องอะไรอ่ะ ทับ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 โอ้โหเกือบไปแล้วแม่งเอ้ยขึ้นได้ไหมเนี่ยอ่ะ ไปไหนอ่ะ อะไรของมันวะครับเนี่ยเอากับรถตู้คันนี้ไปก็ได้มาได้เหมือนกันมีเหล็กข้างบนด้วยครับบันไดมาครบโอ้โหจะแทงหน้าสตีฟเข้าไปรอบนี้ต้องทะลุ ปังเข้าไปแล้วเบ้าตาข้างซ้ายโอ้โหควงสว่านไปถึงสมองขึ้นไปขึ้นไปยังขึ้นได้อยู่ยังขึ้นได้อยู่ยังไงครับนี่ยังไงครับนี่โอ้โหสตีฟหัวทะลุแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้พี่ก็ชนนะอะ หน้าสตีฟหลุด <laughs> โอ้โหโอ้โห หน้าสตีฟแหกไปแล้วน้องๆอ่ะโอ้โห เรียบร้อยเราไปหาคันอื่นต่อโอ้โหหลังจากที่พี่จัดการไปเมื่อกี้นะครับสตีฟก็ได้หน้าหลุดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เป็นไงสนุกกันไหมครับถ้าน้องๆสนุกแล้วก็ให้น้องๆช่วยกันนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์พี่ด้วยนะครับโอ้โหน้องๆดูสิครับสตีฟตอนนี้เนี่ยไม่เหลือเขาเดิมแล้วนะทั้งแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ที่ส่วนขาก็โดนชนไปด้วยอ่ะตรงกลางอกนี่เป็นทะลุเป็นรูเลยนะเดี๋ยวพี่จะเอารถกระบะเนี่ยลองชนดูนะครับว่าจะเหมือนกับรถคันอื่นหรือเปล่าไอ้กระบะคันนี้อุ้ยปิดท้ายด้วยไปเลยเราจะชนทางซ้ายบ้างนะครับทางขวานี่โดนชนเยอะแล้วเอ้ยสะใจ <laughs> น้องสะใจไหม น้องๆสะใจบ้างไหมครับเนี่ยโอ้โหยังสุดเลยเนี่ยอยากจะชนให้ล้มลงมาเลยนะใช่ไหมน้องๆ ไปเดี๋ยวเราไปหาอีกคันหนึ่งดีกว่าคันใหม่นี่รอบนี้พี่ว่าก็จะมาเอาแมคโครไปนะครับเป็นแมคโครคันใหญ่เลยนะแต่ว่าต้องกลับรถเหมือนเดิม <laughs> ตั้งหลักนิดนึงเลอะหลบหน่อยมาแล้วจ้าแมคโครหูยโดนดอกนี้ไปสตีฟน่าจะต้องสะเทือนแน่นอนสตีฟโอ้โห สตีฟโดนเหลาสตีฟโดนเหลาโอ้โห ลูดลงมาเลยน้องๆโอ้โหดูดิ อ๋อยังพอขับได้อยู่ชนเลย โอ้โหดูดิครับสตีฟขาแหว่งไปข้างหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้ไม่เหลืออะไรแล้วดูดิ เดี๋ยวไปชนกันต่อโอ้โหแต่หัวสตีฟนี่ยังเหลือเยอะอยู่นะนี่น้องๆรอบนี้จะเอารถตำรวจไปแล้วนะน่าจะแรงมากๆเลยล่ะรถคันนี้จะโอ้โห เล่นซะ <laughs> พังอีกแล้วมาตั้งหลักตั้งหลักขอเลี้ยวตั้งหลักแป๊บหนึ่ง 3 2 1ไปแล้วจ้าเล่นไปที่หน้าชนไปที่หน้า ปุ้ง เหลาสมองเลาะเข้าไปครับเลาะเข้าไปโอ้โหทะลุออกมาข้างหัวแล้วน้องๆ โอ้สุดยอด มันจริงๆ <laughs> รอบนี้เอาเป็นแบบว่าพวกรถแวนดีกว่าไหมนี่คันนี้ถึงจะโดนชนมาแล้วแต่น่าจะยังขับได้อยู่รถตู้สีขาวนะจะเอา ยังไม่ได้ถึงไหนชนรถเคนนี่อีกแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพี่จะเอารถแบบรถถังไหม รถถังอ่ะ นี่รอบนี้รถชนไปก่อนเหลาอุ้ยโอ้โหออกมารูเดิมมารูเดียวกันเลยอ่ะโอ้ สุดยอดสตีฟนายไม่รอดแน่ๆเอาไม่ใช่รูเดิมไม่ว่าน้องๆโอ้โหพี่คิดผิดไปนะครับรูเดิมนี่อยู่ข้างบนอันนี้รูใหม่นะเนี่ยรูข้างล่างอ่ะสุดจัดครับไปต่อเฮ้ยนี่มันรถโอ้โห รถขนน้ำมันนี่เอาคันนี้ไปเด้อ <laughs> ระเบิดระเบ้อบอกเลย มาแล้วจ้า <laughs> ระเบิดอันข้างล่างนี่ อันนิดเดียวนี่อันนี้อันเบิ่มเลยน้องๆมานี่ตั้งหลักขอตั้งหลักก่อนจะได้บึ้มบึ้ม อย่าไปชนรถเคข้างหลังไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเลี้ยวไปทางโอ้โหระเบิดคาที่เลยโอ้ยโอ้ ล หมดสภาพโอ้โหดูเลยครับน้องๆสตีฟนี่จะแทบจะทนไม่ไหวแล้วเนี่ยรูพุนไปทั้งสารพากายแล้ว เดี๋ยวเราไปหารถคันแบบเจ๋งๆมาชนใหม่ดีกว่าครับไปไปไปนี่นะน้องๆรอบนี้พี่ว่าจะเลือก เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นข้างหลังอะข้างหลังเกิดอะไรขึ้น <laughs> เฮ้ยแผ่นในนั้นมันเป็นอะไรอะโอ้ยเหมือนมันลอยอะน้องๆมันลอยได้ไงอะเฮ้ย เวอร์เกินโอ้เฮ้ยหล่นลงมาหมดทั้งแผงเลยเอา <laughs> โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแม่พังโลกกำลังจะระเบิดแล้ว รีบชนดีกว่านี่เอารถคันนี้สารพาเคโอ้โหรถ <laughs> โคตรกังเลยน้องๆมีสนิมเกาะด้วยเนี่ยรถคันนี้มาเปิดประทุนซัดเข้าไปที่สตีฟ เขาแบบชะลอชะลอนี่เอาไว้ข้างล่างไปแล้วขาข้างโอ้โหคนเอ้ย สนุกจริงๆเลย นี่โอ้โหดูข้างในเป็นสีแดงเลยน้องๆ <laughs> ไปต่อไปต่อนี่รอบนี้เมื่อกี้พี่จะเอารถคันนี้ไปนี่เอาแบบมีตะแกรงหน้าหรือไม่มีตะแกรงหน้าดีครับเนี่ยเอาแบบมีตะแกรงหน้าดีกว่าจะได้ชนแรงๆไอ้โอ้โห ล้อใหญ่ล้อใหญ่ ไอ้ล้อโตมาแล้วจ้า ไปแล้ววุบ พุ่งไปเลยโอ้ โหโอ้โหเหลาเหลาเหลาเฮ้ย ยังได้อยู่เฮ้ยจะโอ้โหชนระเบิดเฮ้ยก็โอ้โหกันชนหน้าช่วยไว้ยังชนได้อยู่ไปแล้วจ้า ฮึบ โอ้โหรถหมดสภาพน้องๆนี่พี่ชนขาของสตีฟหายไปข้างหนึ่งแล้วนะเนี่ยแล้วแต่ยังไม่ล้มเลยอ่ะโอ้โห สตีฟนี่ถึกทนจริงๆ <laughs> จะทำไงดีเนี่ยไปหารถชนต่อเอ๊แล้วตรงนี้โดนอะไรครับเนี่ยระเบิด <laughs> พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้มาเล่นเลยอ่ะทำไมมันโดนระเบิดแล้วอ่ะ นี่รถบรรทุกรถบรรทุก เอาแบบคันใหญ่ๆเลย สุดยอดไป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  มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า คราวนี้ล่ะสตีฟนายจะได้ล้มจริงๆละโหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอา อะไรอ่ะ โอ้โห ขับผิดทางน้องๆเล็มขาเลยเล็มขาอย่า โอ้โหนี่เป็นไงเรียบร้อยเรียบร้อยครับ โอ้โหยังไม่ล้มอยู่อีก นี่ออกไปแทบจะหมดแล้วนะเนี่ยอันนี้คือยังเหลืออยู่เหรอ <laughs> โอ้โห ไปต่อไปต่อเอาให้ล้มมารอบนี้เจอรถยกหน่อยนี่มีกระเช้าด้วย รถค่อยๆขับมันเอ็นมันเอ็น <laughs> เดี๋ยวเหมือนรถเข็นอะ เมื่อกี้แหลกอะไรอะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหมันขับยากเนาะขับยากเหลือเกินรถแม่งเอ้ยมาสั่นดุกดิกดุกดิกเลย <laughs> ไปแล้วจ้า ถนน โอ้โห เนี่ยข้างหลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ระเบิด ขับด่วนโอ้โหอาจารย์ โอ้โหดูสภาพสตีฟสิครับน้องๆตอนนี้ก็ไม่เหลือเขาเดิมแบบว่าแทบจะหายไปทั้งหมดแล้วนะนี่เหลือน่าจะเหลือขาตรงด้านซ้ายนะครับที่ยังลอยอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการขาข้างซ้ายกันโดยที่เดี๋ยวจะเอารถถังเลยนะรอบนี้เอารถถังไปเลย รถถังอยู่ไหนนะรถถังนี่ รถถังมาแล้วโอ้ยเฮ้ยยิงได้ด้วยหรอ ยิงได้ด้วยครับน้องๆ ตั้งเป้า พุ่งหุย <laughs> โอ้โห พังเลยอ่ะแบบนี้สตีฟต้องโดนสักนัดสองนัดแล้วล่ะสตีฟ เราเอียงข้างเอียงข้างยิงโอ้โห เอ้ยโอ้โหดูน้องๆสตีฟไหลสตีฟไหลโอ้โห ไส้แตก <laughs> ตั้งหลักตั้งหลัก ไปแล้วจ้า ฮึบ ยิงยิงด้วยแล้วก็ ขับด้วยโอ้โห เหลามา ยิง อ๋อแหลกแหลกจัดเฮ้ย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 สตีฟล้มสตีฟล้ม เหมือนสตีฟจะล้มแล้วน้องๆแหลกแหลกมากเฮ้ยโอ้โห ดูโอ้โหหล่นลงมาทั้งอันเลยหล่นทั้งอันเลยเฮ้ย สตีฟโอ้โห โคตรแหลกอะคอมจะระเบิดไหมเนี่ยเอ้ย สตีฟหล่นครับโอ้หนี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  หนีหนีหนีโอ้โสตีฟหล่นมาทั้งอันเลยน้องๆดูดิ อุ้ย โคตรเฟี้ยวในที่สุดเราก็ทำลายสตีฟได้แล้วนะครับแม่ เรียบร้อยโอ้โห โดยน้ำแบบว่า power พลังของรถถังนี่ทำให้สตีฟเนี่ยจอดได้เลยเป็นไงหายไปเป็นที่เรียบร้อยกลายเป็นเศษซาก <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่สวัสดีครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเอาตัวอะไรมาเล่นดี ย่า